มาดูรถใหม่ มาดูรถใหม่ รถวัด โอ้ ล้างแหน่เด้อพะนะ เสียดายมันเนาะ ซื้อมาก็บ่ได้ใช้ สิบวชแล้วเด้อพะนะ เจ้าของเพิ่นบวชก็เลยมาเอาไปใช้ โอ้ สมัยแต่กี้งามแท้เด้นี่ ไฟฟ้า กระจกไฟฟ้า สมัยแต่กี้ก็ว่านี่แหล้ว ยี่ห้อของเพิ่น ล้อกระโปก โอ้ กระจก สีใหม่ อ๋อ นี่เฮ็ดสีใหม่ เสียดายมัน แล้วบ่ได้ใช้ เกียร์ธรรมดา โอ้ย ยุงหลายแท้เนาะ รถเฮ็ดสีใหม่อยู่บ่นี่ บ่นะ บ่ได้ปิ้งกระดองดอก แต่ว่าคือบ่มีเพจ โอ้ย หนู หนูกัดสายไฟ หมุ่นเบิดเลย สายไฟขาดหมดเลย หม้อแบตก็บ่มี ฝาสี ปี 64
บ่ได้ขี่ 4 เดือนนี่เหรอครูบา